เก็บดอกกระเจียวจ้า ได้เยอะแล้ว นี่ไงดอกมัน นี่ นี่ พอได้เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกแก่หมด นี่จ้ะ กำลังจะโผล่ เก็บให้ชุดใหม่ออกมาพร้อมกัน อันนี้มันออกมันรุ่นเดียวกัน เก็บดอกกระเจียว เก็บดอกกระเจียว หอบพังเลย ดอกกระเจียวจ้ะพี่น้อง ได้กำหนึ่ง ทันได้หมดอยู่จ้ะ หาไปเรื่อยๆ ปลูกบ่หลาย ปลูกน้อยๆ พอได้กิน เหลือกินก็จั่งขายพี่น้องเอ้ย นี่ ปลูกปีแรกจ้ะ นี่ดอกมัน บ่ ไม้หมด ดอกนี้ก็แก่แล้ว แก่แล้ว เปียก่อน เดี๋ยวอยากครับ